ถ้าคุณไม่ได้หวัง performance ของกล้องในระดับที่สูงมากๆ Nikon Z5 ฟีเจอร์มาเต็มกล้องระดับ Entry level ที่สามารถเอาไปใช้งานจริงจังได้นะครับ เมื่อพูดถึงกล้องระดับ Entry level นะครับเราก็จะนึกถึงกล้องที่มีฟีเจอร์การใช้งานค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกล้องระดับ Entry level ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ากล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้ฟีเจอร์มาเต็มใกล้เคียงกับกล้องรุ่นระดับกลางๆเลยทีเดียวนะครับ Nikon Z5 ก็คือหนึ่งในกล้องที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นกล้องระดับ Entry level ที่สามารถเอาไปใช้งานจริงจังได้นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่ามันเป็นกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ความละเอียด 24.3 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับที่ใช้ใน Z6 แต่จากการทดลองแล้วก็พบว่าคุณภาพมันก็อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ เรื่องที่ 2 คือระบบ auto focus ของมันเนี่ย ยังเป็น auto focus แบบ Phase Detection ที่วางอยู่บนเซ็นเซอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้งานระดับ จริงจังในการถ่ายภาพ movement ถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยได้เลยนะครับ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะมีจุดโฟกัสอยู่ 273 จุด ครอบคลุมพื้นที่ภาพ 90% นะครับ แล้วก็มันยังมาพร้อมระบบโฟกัส Eye AF แล้วก็ Animal Eye AF นะครับ ซึ่ง 2 ระบบนี้ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพบุคคล หรือการถ่ายภาพสัตว์เนี่ย มันมีความแม่นยำแล้วก็หวังผลได้มากขึ้นนะครับ เรื่องต่อไปที่ Z5 มีแล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีก็คือระบบกันสั่น 5 แกนในตัวกล้องที่มีความสามารถในการลดการสั่นไหวได้ถึง 5 สตอปนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยที่ต้องใช้ความเร็วชัตเตอร์ต่ำๆเนี่ยคุณสามารถหวังผลได้ แล้วก็ Z5 เนี่ยเป็นกล้องระดับ Entry level ที่มีโครงสร้างไม่ธรรมดา ใช้โครงสร้าง body ที่เป็นแมกนีเซียมอลลอยมีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีการซีลป้องกันฝุ่นป้องกันละอองน้ำด้วย ก็สามารถเอาไปใช้งานในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้นะครับ แล้วที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่องมองภาพของตัว Z5 เนี่ยมันเป็นช่องมองที่มีความละเอียดสูงเท่ากับ Z6 เลยครับ คือ 3.69 ล้านจุด เพราะฉะนั้นในการมองภาพก็สบายตาแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจน เรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องใหม่ที่มีในกล้อง Nikon นะครับก็คือว่า Z5 สามารถชาร์จ USB ได้นะครับ เราสามารถใช้ power bank ชาร์จแบตเตอรี่ของ Z5 ได้เลย แล้ว Z5 ก็ยังใช้จอ LCD นะครับที่เป็นจอแบบ flip ขึ้นลงเหมือนเดิม แล้วก็มาพร้อมระบบทัชสกรีนที่เป็นทัชเต็มระบบก็คือทัช AF ทัชชัตเตอร์ทัชเมนูครบเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจาก Z6 Z7 ก็คือว่า การ์ด Z5 เปลี่ยนมาใช้ SD card แล้วใส่ได้ 2 ช่องด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Z5 ที่ผมชอบมากก็คือ การวางปุ่มปรับนะครับที่มีความเป็น Nikon ก็คือว่าเน้นให้ปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันใช้งานสะดวก แป้นปรับโหมดเนี่ยอยู่ด้านบนตัวกล้องนะครับ ปรับได้ง่าย แล้วก็ grip โอ้โห grip นี่ดีมากครับ grip มีความหนาแล้วก็ซ้อร่องนิ้วมาดีนะครับ จับได้เต็มไม้เต็มมือ แล้วก็ปุ่มปรับที่วางด้านหลังเนี่ยก็ออกแบบมาได้ดีมาก เมนูการใช้งานก็ไม่ซับซ้อนยุ่งยากนะครับ ใช้งานง่าย Z5 เป็นกล้องที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่หวังผลทางด้าน performance ของตัวกล้องที่ต้องถ่ายต่อเนื่องอย่างรวดเร็วอะไรแบบนั้นนะครับ Z6 เนี่ยทำได้ 11 เฟรมต่อวินาที ส่วน Z5 ทำได้ 4.5 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ซึ่งความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องระดับนี้ อาจจะไม่พอสำหรับการถ่ายภาพกีฬาภาพแอคชั่นที่รวดเร็ว แต่ว่าสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหวทั่วไปก็เพียงพอแล้ว Z5 เป็นกล้องที่ออกแบบมาสำหรับ user ทั่วๆไปที่เอามาใช้ถ่ายภาพในชีวิตประจำวัน ถ่ายได้ทั้ง landscape ทั้ง portrait ทั้ง macro แล้วก็ภาพทั่วๆไป Z5 มาพร้อมกับเลนส์ kit 2 ตัวนะครับ ซึ่งทาง Nikon Sales Thailand ก็ส่งให้ผมได้มาลองใช้ทั้ง 2 ตัว ก็คือตัวแรกเป็น เลนส์ kit ตัวเล็กรุ่นใหม่นะครับ คือ 24-50 f4 6.3 นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบเลนส์ขนาดเล็กๆ พอติด body เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้การพกพาเนี่ยสะดวก แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเลนส์ที่ซูมได้เยอะหน่อยก็คือตัว 24-200 f4 6.3 VR นะครับ ผมได้ลองทั้ง 2 ตัว แต่โดยส่วนตัวแล้วนะผมจะชอบเลนส์ตัว 24-200 มากกว่านะครับเพราะผมรู้สึกว่าคนที่ใช้กล้องระดับ Entry level แบบนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเปลี่ยนเลนส์นะครับ เป็นคนที่ชอบต้องการความสะดวกคล่องตัวถ่ายภาพได้หลายๆอย่าง ซึ่งจากการลองไปใช้งานแล้วมันใช้งานได้ครอบคลุมมากนะครับ แทบกับภาพหลายๆหลากรูปแบบเลย แล้วก็ใช้ได้สนุกมากด้วย ในส่วนของระบบโฟกัสนะครับ นอกจากจะลองกับภาพนิ่งแล้วผมได้ลองกับส่วนของวิดีโอด้วยนะครับ โดยในการบันทึกเนี่ยผมลองกับซีนที่เป็นเด็กกำลังขี่ม้าไปตาม trail แล้วผมก็เคลื่อนกล้องตามถือกล้องด้วยมือ handheld แล้วก็เปิดระบบกันสั่นของตัวกล้องไว้นะครับ ระบบโฟกัสเนี่ยผมจะใช้วิธี touch focus ที่บนหน้าจอไปที่ subject เมื่อ touch focus ไปแล้วเนี่ยนะครับ ระบบโฟกัสเนี่ยมันจะจดจำรูปทรงของวัตถุไว้ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเลี้ยงโฟกัสตาม subject นั้นนะครับไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับแม้ subject จะเคลื่อนที่ไปและพร้อมๆกับกล้องด้วยนะครับมันก็ยังเลี้ยงโฟกัสได้อย่างแม่นยำในส่วนของ Quality ภาพนะครับจากไฟล์ของตัว Z5 เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ Z6 แล้วนะครับความคมชัดไม่เป็นรองนะครับความคมชัดทำได้พอๆกัน สิ่งที่จะแตกต่างบ้างก็คือ เรื่องสัญญาณรบกวนเท่านั้นเองนะครับเรื่อง Dynamic Range เป็นรองไม่นะครับ Dynamic Range ของ Z5 เนี่ย ผมลองโดยถ่ายภาพ Under มา 3 stop 4 stop 5 stop นะครับและภาพก็ผมเอาภาพที่บันทึกมา Under 4 stop กับ 5 stop เนี่ยมาดึงให้มันเป็นค่าแสงปกติในโปรแกรม Photoshop พบว่าการเก็บรายละเอียดของภาพ detail ของภาพสีสันของภาพเนี่ยยังทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ภาพไม่เกิด banding ที่ 4 stop เลยนะครับที่ 5 stop เนี่ยก็แทบจะไม่เห็น แต่ว่ามีสัญญาณรบกวนนะครับการเก็บ detail นะครับการเก็บเฉดสียังทำได้น่าพอใจ เพราะฉะนั้นในการถ่ายภาพ landscape cityscape นะครับที่จำเป็นจะต้องขุด detail ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับใช้งานได้ดีแน่นอน ผมทดสอบสัญญาณรบกวนของ Nikon Z5 นะครับภาพที่นำมาให้ชมนี้เป็นภาพจาก ISO 3002 6004 แล้วก็ 12800 นะครับ ภาพที่บันทึกมาเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ใช้ระบบลดสัญญาณรบกวนตั้งไว้ที่ normal นะครับผมซูมขยายขึ้นมาที่ 100% ให้ดูนะครับ ที่ 100% ของ Nikon Z5 เมื่อบันทึกที่ ISO 3002 นะครับรายละเอียดยังอยู่ในระดับดีมากนะครับสังเกตการไล่เฉดสีบนผ้านะครับในส่วนสว่างส่วนมืดเนี่ยยังทำได้น่าพอใจแล้วก็ในส่วนมืดเนี่ยก็แทบไม่ปรากฏ สัญญาณรบกวนให้เห็นเลยนะครับ เมื่อลองขยายเป็น 200% นะครับก็จะเห็นว่า ความคมชัดและรายละเอียดของภาพก็ยังทำได้ น่าพอใจ นะครับ ลองมาดูที่ ISO 6004 บ้างนะครับ ผมขยายขึ้นมาที่ 100% นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าความคมชัดลดลงไปแต่ก็น้อยมากนะครับรายละเอียดยังอยู่ในระดับดีการไล่โทนการไล่เฉดสีทั้งในส่วนสว่างในส่วนมืดก็ยังทำได้ น่าพอใจนะครับ ในส่วนมืดที่เป็นสีเทาและก็สีดำเนี่ย ปรากฏสัญญาณรบกวนบ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะครับ สามารถนำไปใช้งานแบบหวังผลได้เลยแม้จะขยายเป็นภาพขนาดใหญ่นะครับ ที่ ISO 12008 นะครับ ขยายขึ้นมาที่ 100% นะครับ รายละเอียดก็จะ drop ลงไปจากที่ ISO 6004 อย่างสังเกตได้นะครับแต่ว่าภาพก็ยังมีความคมชัดดีรายละเอียดใช้ได้อยู่นะครับ สัญญาณรบกวนปรากฏให้เห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็การไล่เฉดสีของภาพก็ยังทำได้ดี ผมลองซูมมาที่ 200% นะครับ จะสังเกตว่าความคมชัดอยู่ในระดับพอใช้ได้นะครับ สามารถนำไปใช้งานเป็นภาพปริ้นเนี่ยก็สามารถปริ้นได้ประมาณ 16x20 นิ้วได้นะครับ จากไฟล์ JPEG จะสรุปได้ว่าในส่วนของการทำงานของระบบลดสัญญาณรบกวนของกล้องอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ ในส่วนของการใช้งานทั่วไปก็ต้องยอมรับได้เลยนะครับว่าตัวนี้มันตอบสนองการใช้งานทั่วไปได้ดีเกินพอนะครับ เป็นกล้องระดับ Entry level ที่คุณจะใช้งานมันได้ สนุกแล้วก็คล่องตัวนะครับ ถ้าคุณไม่ได้หวัง performance ของกล้องในระดับที่สูงมากๆ ที่ต้องถ่ายต่อเนื่องเร็วๆเนี่ย Z5 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าไปลองดู